หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดิมทีลักษณะบริบทและความเป็นอยู่ของประชากรชุมชนวิจิตรสัมพันธ์นั้น มีวิถีชีวิตที่หลากหลาย จึงเป็นปัจจัยทำให้เกิดปัญหาของสภาพแวดล้อมต่างๆภายในชุมชน ต่อมาก็ได้มีประธานชุมชนหลากหลายรุ่น แต่ประธานในปัจจุบันคือพี่เปียกหรือคุณสุรินทร์เปี่ยมสะอาด และประชากรในชุมชนวิจิตรสัมพันธ์นั้น ได้เข้าร่วมโครงการพื้นที่สุขภาวะของศูนย์วิจัยพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยสยาม
พอเป็นโครงการสุขภาวะเนี่ย เราก็ได้รับบริจาคอาคารหลังนี้นะครับ จากผู้มีจิตกุศลนะครับซึ่งจะทำให้พวกเราเนี่ยมีสถานที่ ทำกิจกรรมนะครับ ภายในชุมชนนะครับ
หลังจากได้เข้าร่วมโครงการภายในชุมชน ต่างก็มีสุขภาวะที่ดีขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ท่าหนึ่งก็ทำครั้งแรกสิบครั้งใช่ไหมต่อไปก็เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วพอออกกำลังกายเราก็รู้สึกว่านี่ใหม่ๆไม่เคยออกเหงื่อซกเลยนะเหงื่อซกแล้วก็สักประเดี๋ยวตัวเบากลับไปถึงบ้านนอนหลับสบายมากเลย
กลัวมีโรคภัยพวกนี้เพราะว่า ไม่อยากให้เป็นลูกลูกมีภาระ และให้เราแข็งแรงช่วยตัวเองได้
เวลาออกมันก็ดีพอหายออกมันก็ปวดเดี๋ยวก็ดี
ไขมันความดันพาร์กินสันป้าเป็นหมดเสร็จแล้วป้าก็มาออกก็ตอนก่อนป้าก็ไม่แข็งแรงอ่อนเพลียแล้วก็ร่างกายอ่อนแอมากทีนี้ก็คุณเปียกเนี่ยก็ไปชวนมาออกกำลังก็มาเริ่มต้นเลยมาถึงตอนนี้น้ำหนักป้าลดไปห้ากิโล อ่าน้ำหนักป้าลดไปห้ากิโลแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นแข็งแรง
บอกป้าอ้วนเป็นบุคคลเฝ้าระวังที่เกี่ยวกับโรคไอ้ความอ้วนเกี่ยวกับเบาหวานก็บอกป้าต้องออกกำลังกายนะทีนี้ป้าก็เลยมา
พบหมอที่ไหนเขาก็เน้นให้หมอเน้นให้ออกกำลังกายเพราะสุขภาพป้าไม่ค่อยแข็งแรง
น้ำหนักลดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็สุขภาพก็ดี เออน้ำตาลก็ลดอะไรก็ว่าการดำเนินชีวิตเดี๋ยวนี้ก็ว่าผมว่าดีขึ้นครับผมที่ออกกำลังกาย
พี่เปียกประธานชุมชนของเราก็ได้ใช้พื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้จัดเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุด้วยการรำไม้พลองนั่นเองค่ะ
ผมเองนะฮะในนามของ ประธานโครงการด้วยนะครับแล้วก็ประธานชุมชนด้วยก็นำผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งมีอยู่ในชุมชนและนอกชุมชนเองเนี่ยก็มีจำนวนพอสมควรมาออกกำลังกายในในศูนย์แห่งนี้ก็เลยคิดนะครับ ว่าเราจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายไม่ให้กระทบต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ นะครับก็เลยศึกษาในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ได้ นะครับป้าบุญมีนะครับซึ่งเป็นต้นตำรับของรำไม้พอง ก็ โอกาสดีซึ่งผมก็ได้ศึกษา ท่าทางของป้าบุญมีเนี่ยครับประโยชน์ที่เล่นมานะครับของการรำไม้พองเองตัวผมเองนะครับซึ่งเป็นวิทยากรเองนะครับ ก็ได้รับผลที่ดีจากการออกกำลังกายด้วยการรำไม้พองนะครับ น้ำหนักเองอะไรเองลดไปประมาณหกโลดังนั้นผมเองเป็นวิทยากรผมก็คิดว่า ลูกทีมหรือสมาชิกเนี่ยที่มาออกกำลังกายเนี่ยฮะ สม่ำเสมอนะครับแล้วใช้ วิทยาในการออกกำลังกายอย่างอย่างเต็มความสามารถเนี่ยฮะเต็มศักยภาพเนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับผลแบบผมเหมือนกันนะครับผลสุดท้ายก็มีการ ตรวจนะครับตรวจเช็คสุขภาพของผู้ออกกำลังกาย ของผู้สูงอายุโดยการรำไม้พองนะครับน้ำหนักก็โอเคลดแบบ สม่ำเสมอนะครับถึงไม่ลดก็ไม่ไม่เพิ่ม
และนี่ก็เป็นอีกข้อพิสูจน์ที่ประธานชุมชนและกำลังหลักสำคัญอย่างคนในชุมชนต่างร่วมกันเปลี่ยนพื้นที่ว่างเปล่าขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญคนในชุมชนก็มีสุขภาพที่ดีในทุกมิติ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และทางสังคม มันจึงเป็นที่มาของประโยคที่ว่า แค่คุณปรับเราก็เปลี่ยนพื้นที่สุขภาวะ